สวัสดีครับ WiNTeR ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม SCUM ผมมาลงเซิร์ฟไทยเซิร์ฟหนึ่งกับเพื่อน เป็นเซิร์ฟที่อิงมาจาก Official สร้างบ้านกันอยู่Z1ข้างบังเกอร์ แล้วก็ไปมี story กับตี้ตี้หนึ่ง ซึ่งเขาเอา snipe มายิงทีมผมตั้งแต่สร้างบ้านแรก ๆ เลย ผมก็เลยหาบ้านเขาจนไปเจอ บ้านเขาอยู่ในถ้ำน้ำ sector เดียวกันกับผม ซึ่งการที่พวกผมจะไป raid นั้น เป็นไปได้ยากอย่างมาก เพราะเซิร์ฟนี้ raid เป็นเวลาไม่ได้ raid 24 ชั่วโมง ผมจึงอาศัยจังหวะเขานอนแล้ว แอบเข้าไปสำรวจถ้ำบ้านเขา และก็เป็นไปแบบที่เห็นนี่ละครับ ด้านบนของบ้านเขามีโรงจอดรถ พอถึงวัน raid ผมก็เตรียมของหนักมาก่อนเลยครับ เพื่อมาทำลายกำแพงที่เขาล้อมไว้จอดรถ ไปดูเลยครับ
เป็นคนเดียวที่ไม่รู้บ้านมัน <laughs> หาเล่นยากด้วยดิ
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เดี๋ยวรอผมก็ได้พี่รอผมก็ได้เดี๋ยวผมไปแล้ว
ได้
ตอนนี้พี่อยู่ไหน
ไอ้นี่ระเบิดอยู่อะ
เอาพี่
หลังจากที่ผมทำลายรถบ้านเขาไป2คันในวัน raid วันต่อมาเขาก็ขึ้นลงรถแบบใหม่ที่ไม่ได้ล้อมกำแพง เพื่อนผมเลยไปถามแอดว่าสามารถมายิงมาลื้อได้ไหม แต่ไม่ใช่วัน raid แอดบอกว่าได้ พวกผมก็เลยไม่รอช้าเลยครับ จัดไปสิ
ตามไปเลยตาม ไถระเบิด
เร็วเดี๋ยวมันกลับมา
สอง ตรงฟอง ตรงผม ตรงผมตรงผม
นี่ผมมาละ
สีเหลืองตรงผม
พร้อมยัง
เอาเลยนะ
แป๊บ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 อีกนิดอีกนิด ใส่พี่ใส่ใส่ใส่ยิง ยิง
มีลูกมีลูก ไปดักหน้าถ้ำไป
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันวิ่งมาตาย ที่บ้าน
แต่ผมไป
เดี๋ยวผมดักหน้าบ้านมันให้เผื่อมันว่ายน้ำออกมา
ตายหนึ่ง
ระเบิดระเบิด ระเบิดอยู่ตรงกระเป๋าในฟ้องเอามายังรัวรัว กระเป๋าในพุ่มเมื่อกี้เอามายัง
เอาระเบิดมาพี่เอาระเบิดมา
กระเป๋าอยู่ไหนอะเมื่อกี้ฟ้อง
เฮ้ยยิง
เอาไปเลย
เอ้มันเหมือนมันจะมุดกลับบ้านไปแล้วนะ
ยังยังยัง
เอาไปไป สวย
ดูให้ดูให้พี่
ดูถ้ำอยู่ดูถ้ำอยู่ผมดูถ้ำอยู่
เออ
แอนล็อกภาพไว้
ไอตายพี่ไอตายไอตาย
สวยสวย สองไม่รีบเข้าไปอ่ะ
ระเบิดมีไหม
กระเป๋าเนี่ยฟ้องที่วางกระเป๋าฟ้อง กระเป๋าที่มันวางไว้เมื่อกี้
ดูข้างล่างไว้ สวย ตาย แตกแล้วแตกแล้ว
บอลล็อกพี่บอลล็อกข้างนอกไว้นะ ผมพี่
ไหนไว้ ไม่เห็น
ไม่ได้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 
ข้างบนอีกพี่มันล็อกไว้ เอารถระเบิดระเบิดรถระเบิดรถดิ เอาระเบิดมาระเบิดมา สวยสวยสวยเอามาเอามา เฮ้ยอะไรอ่ะ จูเตอร์อีกแล้วอะไรอ่ะ
บัตรไหลแล้ว บัตรไหลแล้ว ก็ตามนั้นแหละครับ แอดได้เรียกหัวทีมผมเข้าไปคุยในดีดที่ห้องติดต่อ ผมกับทีมก็เลยพากันกลับบ้าน แต่ในระหว่างทาง ผมก็ดันเจอคนวิ่งมา ไปดูเลยครับ
ชั้นสองอ่ะมันสามชั้นอ่ะ ไม่แตกเหรอ
ก็เป็นคนที่เฝ้าโรงรถอยู่บ้านนั่นแหละครับ สรุปทีมพวกผมโดนใบเหลือง เพราะสื่อสารไม่เข้าใจกันกับแอดก่อนที่จะไปยิงบ้านเขา ก็ต้องว่ากันไปตามกฎนะครับ และวันนี้ก็เป็นวัน raid อีกหนึ่งวัน เพื่อนผมก็เลยชวนมา raid บ้านหลังหนึ่งที่ A1 นำ9พวกผมก็ได้วางกำลังเป็น2ทีม แล้วก็เริ่มเซตของ แต่วันนี้คนในทีมผมก็ไม่ค่อยจะพร้อมกัน แถมยังไม่ครบอีก ก็เลยต้องเล่นตามมีตามเกิดกันไปครับ จุดที่บ้านแตกมันก็เริ่มจากตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม
แอดมินเดี๋ยวคุยกับแอดมินแป๊บนึง เข้าเซิร์ฟเลย
หลังจากได้จุดจอดแล้ว ผมก็ได้ใช้คาแจ็คถอดล้อรถเอาไว้ อยู่ๆก็อยากเป็นช่างซ่อมรถซะงั้น แหม
โอ้ยแลกกันกับเซฮัลโหลอะ
บนเห็ดบนเห็ดพี่บนเห็ดที่ W
แต่ละที่โคตรไกลเลย
มันทำแล้วมันทำแล้วมันทำของหน้าบ้านแล้ว
ตายมองไม่เห็น ภาพมันใช่เหรอวะ
ตอนที่ผมวิ่งเข้าไป บ้านเขาก็โดนทีมผมทำลายกำแพงทั้งนอกและในไปแล้วครับ แต่ผมเข้าใกล้บ้านเขาไม่ได้เพราะกระตุกและแหลกมาก ผมก็เลยเล่นห่างๆให้เพื่อนยิงสู้ข้างในไป อาจเป็นเพราะคอมผมโบราณเกินไปด้วยล่ะครับ
มันอยู่ตรงกำแพงแตกอะพี่
ใช่ครับ
อยู่ในซอกอะอยู่ในซอก
มันซ่อมอยู่
พวกเราไปไหนหมดวะ คุณไข่เราไม่มีหรอ
ไอ้โจ้ ไอ้เหี้ยแม่งลืมใส่ลูก
ผมวิ่งอยู่นี่แต่ตาผมไม่ค่อยดีมันมืด โดนระเบิดหรือเปล่านี่วะพี่ ยุงกัด
มันอยู่สองตัวเนี่ยมัน
เหนื่อย
แต่สองตัวไม่งกันบ้านดีที่ผ่านเลย เฮ้ย
ต้องเจาะอีกทางนึง
ฟ้องเนี่ยฟ้องตรงนี้มีปืนตรงเซฮัลโหลเนี่ยล็อกอยู่หน้าบ้านกำแพงแตก ผมอยู่ไปชิดบ้าน ผมไปชิดบ้านอยู่
ตรงไหนปืนตรงไหน
อ๋อตะโค
โอเค
ฝั่งดิสอีมีชุดส้ม
ผมก็ได้เอาน้องบุ๋งบุ๋งยิงตายไป2 คน แล้วก็วิ่งมาเติมเพื่อนใหม่ แต่ทีมผมก็ตายกันหมดแล้วครับ
เป่า C4 อยู่ตรงที่ WiNTeR เหรอ
แค่แก๊งหรือเปล่าเธอ
หลุดแล้วเข้ายากเลยเนี่ย แม่งยัดอะต้องยัดอะ
อยู่ระหว่างสองหอคอยเห็นไหมแคท
ไม่ยากนะผมเข้าได้
เหรอผมนี่เข้าไม่ได้
อยู่ระหว่างสองหอคอยมุมผมยิงได้เนี่ยมุมผมเห็นมันอยู่
หลุด
ประมาณที่ไทยฟิงเกอร์
เหยียบระเบิดแล้วหลุดเลย
อ้าว สวยงามสวยงาม
เอา C4 เอา TT ไปแปะเลย
และในตอนนี้น้องผมก็เข้าเกมมา แต่เขาอยู่บ้านปรากฏว่าบ้านผมแตกไปแล้วครับ ผมก็เลยหักคอโดดไปดูบ้าน ก็เห็นเขากระโดดเล่นอยู่บ้าน แต่ในจังหวะที่ผมแอบเข้าไป ก็ดันวิ่งออกมาเช็คหนึ่งคน แล้วอีกคนก็ตัดพุ่มไม้ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ครับ ท่านผู้ชม ไปดูกันเลย
มันเอามาถ่ายแล้ว แปดบอล มันอยู่กันเยอะปะ เอ้ยพี่ก็เดี๋ยวผมพักก่อนแล้วกัน โอ้ย กำมาก
มันอยู่ข้างบนเลย
ฉีกกูจนได้
สปอยแก๊งใหม่
มันอยู่หอคอยล่าง
เววิน โคตรบ็อกซิ่ง เกมเตอร์พี่ เดี๋ยวผมมาใหม่
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ครับก็จบไปแล้วสำหรับวิดีโอนี้ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในทีม และขอบคุณเพื่อนบ้านที่มาร่วมยิงกันสนุก สนับสนุนให้ SCUM เป็นเกมที่มีสังคมที่ดีๆ และขอบคุณท่านผู้ชมอย่างมาก วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ครับ
ขาดไหมยาว ไป
พี่ผมตายแล้วพี่